อ่าอันนี้นะครับเปิดอ่างออกมาแล้วครับ อ่างน้ำมันเกียร์นะครับ ISUZU ออโต้หก speed นะครับ อ่าจะมีแม่เหล็กนะครับ ไว้ดูดเศษนะครับสี่ตัวนะครับ ดูนะครับเนี่ยเป็นฝุ่นผงแม่เหล็กนะครับ เอ้ยเศษเหล็กนะครับเนี่ย อ่าพวกเศษ เศษเหล็ก ที่ผุกร่อนออกมาจากชิ้นส่วนของเกียร์นะครับ แม่เหล็กก็จะจับไว้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่าก็จะอยู่ในอ่ากองเป็นกองผ้านะครับ รุ่นนี้ อ่าไส้กรองนะครับเนี่ยอันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่เบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนประเก็นประเก็น ขอบอ่างด้วยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเราได้ถอดออกมาแล้วนะครับ มันยังดีๆอยู่ก็จริงนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ หนาปึ๊ก แล้วก็มีประเก็นนะครับอ่าประเก็นตรง เนี่ยที่จะเข้ารูเกียร์นะครับ ตัวนี้เลย อ่าก็มีประเก็นสองชิ้นนะครับ ก็มีกองเกียร์หนึ่งอันนะครับ เปิดอ่างเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอ่างกันก่อนนะครับ